สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าวันนี้ก็พาทุกคนเลาะอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็เลาะอยู่แถวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่เห็นนี่คือถนนหมายเลข 12 นะคะ ทุกคนซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนาะทุกคน อันนี้คืออีกจุดหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่หลายคนอยากจะเห็นที่อยากจะมาสัมผัสนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เนาะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่แหละค่ะทุกคนเนาะได้มีฝรั่งนะคะ ทุกคนได้มารีวิวได้มาเห็นถนนเส้นนี้บอกได้เลยเป็นถนนที่สวยงามมากๆนะคะ ไม่ว่าจะฝรั่งนะต่างชาติหลายๆประเทศเนาะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวนะคะ ที่ได้มาเที่ยวตรงถนนจุดนี้และวิวจุดนี้ถนนส่วนนี้นะคะ ทุกคนเป็นถนนเอ้ารถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ทุกคน <laughs> รถเกิดอุบัติเหตุนี่แหละก็เพราะความสวยความงามของถนนเมืองไทยนี่แหละเป็นเหตุสังเกตได้นะคะทุกคนถนนทั้งถนนทั้งวิวทั้งอะไรความสวยความงามนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทุกคนสภาพรถต้องพร้อมหน่อยนะคะ ถึงจะมาถนนเส้นนี้ได้ผ่านจุดนี้ได้นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นถนนค่อนข้างแบบคดเลี้ยวแล้วก็ลาดชันนะคะ บวกกับวิวที่สวยสดงดงาม ความสะออนความอุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างที่ตีบอกเลยเนาะเมื่อไม่นานก็มีฝรั่งมารีวิวเพิ่นบอกว่าถนนเมืองไทยนะคะ หรือว่าประเทศไทยสร้างถนนแต่ เพิ่นเรียกว่าแต่ ยังคงความอุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างต้นไม้อะไรใหญ่น้อยยังอยู่ครบจบที่เดียวคือธรรมชาติความสวยความงามและความอุดมสมบูรณ์ยังเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ถูกทำลายอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะถ้าที่เท่าที่ตีสังเกตดูนะ ตั้งแต่ขับรถมานี่บอกได้เลยต้นไม้ใหญ่น้อย ยังอยู่ครบจริง ๆนะคะ โดยเฉพาะตามริมถนนหนทางนะคะ ที่เพิ่นสร้างนะคะ ก็คือต้นไม้ยังเป็นต้นใหญ่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ หรือบางจุดอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะอย่างเช่นภูเขาอะไรข้างบนนะคะ ข้างบนก็ยังมีต้นไม้ใบหญ้าป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ เกิดเต็มอยู่ข้างบนนะคะ ทุกคนนะคะ ถึงว่าจะเป็นภูเขาหิน น่าจะเป็นภูเขาหินปูนหรือเปล่าเนาะตรงนี้เนาะนั่นแหละค่ะ ความสวยความงามและคงไว้ให้ ทุกคนเวลาขับรถนะคะ เวลาขับรถผู้ใช้รถใช้ถนน
ยังคงให้เห็น ถึงความเป็นธรรมชาติของป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์เนาะที่สำคัญนะคะ ทุกคนช่วงนี้นะคะ หน้าฝนนะคะบอกได้เลยว่า เห็ดเกิดเยอะมาก เท่าที่ตีขับรถผ่านมานะคะ ทุกคนเห็นคนมาเก็บเห็ดนะคะ ทุกคนเห็นคนมาเก็บเห็ดรถมอเตอร์ไซค์จอดเป็นจุเป็นจุหรือว่ารถปิกอัพรถ นั่นเนี่ยค่ะ ทุกคนจอดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเพิ่นเข้าไปเก็บเห็ดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่เขตอุทยานสามารถเก็บเห็ดได้หรือเปล่าหรือว่าน่าจะให้เก็บเป็นจุดบางจุดบางพื้นที่การที่จะมาเก็บเห็ดที่นี่นะคะ บางครั้งเนาะตีเห็นป้ายนะคะ ทุกคน เห็นป้ายว่าระวังช้างป่านะคะ อาจจะมีช้างป่าอะไรนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ นี่คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยนะคะและที่นี่คือจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอยู่เขตอุทยานแห่งชาติน้ำงาวดูความสวยความงามและความอุดมสมบูรณ์เป็นตาสะออนมากๆเลยนะคะอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละค่ะเพื่อนจัดเต็มมากๆดูถนนหนทางนะคะตัดผ่านป่าและภูเขาล้วนแล้วแต่เป็นถนนลาดยางสะดวกสบายสุดๆนะคะถนนจุดนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมีบางจุดให้เห็นถึงจุดชมวิวนะคะทุกคนข้างหน้าเห็นไหมคะจะมีจุดชมวิวมีร้านค้าร้านขายขายของฟงของฝากอะไรเต็มอยู่เลยนะคะจุดนี้สามารถแวะกินข้าวกินปูกินปลาหรือซื้อของฝากกลับบ้านได้มีจุดชมวิวที่สวยสดงดงามนะคะตรงซ้ายมือตีค่ะมีจุดชมวิวแต่ตีไม่ได้แวะนะคะเพราะวันนี้ต้องรีบไปให้ถึงภูทับเบิกนะคะเพื่อจะไปเที่ยว ตั้งใจจะไปที่ถนนตัดใหม่นะคะทุกคนนาสะอุ้งเนาะแต่ว่าวันนี้ก็การเดินทางแต่ละครั้งตีก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนได้เห็นถึงประสบการณ์และการเดินทางแต่ละครั้งว่าผ่านจุดไหนบ้างนะคะที่น่าชมน่าเที่ยวแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ตรงนี้ก็จะผ่านสะพานห้วยตองออกจากสะพานห้วยตองก็จะเข้าเขตภาคเหนือเลยนะคะทุกคนนะคะข้างหน้าก็จะมีเสาเขตแดนเลยนะคะทุกคนเพิ่นว่าเข้าเขตภาคเหนือแต่ว่าจุดนี้จะเข้าสู่เขาเรียกว่า สะพานแห่งนี้เพิ่นเรียกว่าสะพานพ่อขุนผาเมืองก็ว่าได้นะคะเข้าเขตภาคเหนือแล้วค่ะเนี่ยค่ะเพิ่นเขียนว่ายินดีต้อนรับหรือเปล่าเพิ่นเขียนว่าอะไร นะคะภาคเหนือนะคะทุกคนเขียนอ่านสุดท้ายได้แต่ภาคเหนือแล้วค่ะทุกคนเนาะนี่แหละค่ะวิวก็สวยธรรมชาติก็ดีถนนก็สะดวกสบายอะไรจะเพียบพร้อมขนาดนี้ใครมาเห็นนะคะใครมาเห็นไม่ว่าจะเป็นคนลาวไม่ว่าจะเป็นคนไทยพูดถึงคนลาวคนลาวมาเที่ยวเดินทางผ่านถนนเส้นนี้เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนลาว นะคะส่วนใหญ่นะคะที่มาข้ามมาฝั่งไทยนะคะเท่าที่ตีได้เห็นอยู่ กลาง ตามมาเขาเรียกว่าตามปั๊มน้ำมันก็แล้วกันเนาะที่ตีได้เดินทางมาตรงที่คอนสารแล้วก็ไปเจอพี่น้องชาวลาวแล้วก็ฝรั่งหรือว่าต่างชาติก็หลายๆคนนะคะที่อยากจะมาสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะ ที่ถามกันมานี่ก็ว่าจะไปเพื่อนว่าจะไปเที่ยวที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะวัดผาซ่อนแก้วนี้บอกได้เลยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ชื่อเสียงโด่งดังมากๆของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะวัดผาซ่อนแก้วเป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ยค่ะทุกคนจุดนี้บอกได้เลยใครมาเห็นก็ทึ่งมากๆใครมาเห็นก็บอกได้เลยว่ามหัศจรรย์คนไทยสร้างถนนได้ยังไงเนาะถนนไม่ใช่ว่า เป็นถนนตีว่าน่าจะเป็น ภูเขาหินปูนแต่ข้างบนนะคะยังคงความเป็นธรรมชาติป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมแต่ถนนหนทางนะคะเป็นลาดยางไปหมดแล้วความเจริญเข้าถึงทุกพื้นที่จริงๆนะคะถนนเมืองไทย ฝรั่งต่างชาติหรือคนลาวหลายๆคนที่ได้มาเห็นได้มาสัมผัสก็บอกได้เปิดประสบการณ์แล้วก็เปิดหูเปิดตาความเจริญของถนนเมืองไทยเข้าไปถึงแม้กระทั่งเส้นทางตัดผ่านป่าและภูเขาเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือถนนหมายเลข 12 นะคะยาวจนถึงพิษณุโลกนั่นแหละค่ะ ซึ่งมีคลิปหนึ่งนะคะตีได้เข้าไปเห็นเกี่ยวกับ คนไทยนี่แหละที่มีแฟนเป็นฝรั่งเนาะแล้วทีนี้เพื่อนก็ทำ YouTube อะไรนี่แหละค่ะทุกคนเนาะแล้วเพื่อนก็พาแฟนเพื่อนมาเที่ยวนะคะพาแฟนเพื่อนมาเที่ยวมาเล่นเพื่อจะไปวัดผาซ่อนแก้วละค่ะแต่ก่อนจะถึงวัดผาซ่อนแก้วเพื่อนก็ได้รีวิวถนนการเดินทางเนาะที่ผ่านป่าและภูเขาของเมืองไทยอย่างเงี้ยเพื่อนบอกว่าถนนเมืองไทยดีเยี่ยมมากๆนะคะก็บอกตามตรงถ้าจะพูดตามตรงก็ดีเยี่ยมจริงๆนะคะทุกคนถนนเมืองไทยนะคะตัดผ่านป่าภูเขาและธรรมชาติเพื่อนบอกว่าชอบมากนะคะฝรั่งบอกว่าชอบมากเมืองไทยนะคะ ชอบเมืองไทยเพราะว่าความเป็นธรรมชาติและความน่ารักของคนไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆถ้าพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทุ่งกังหันลมไม่ว่าจะเป็นพระวัดผาซ่อนแก้วไม่ว่าจะเป็นภูทับเบิกนะคะโดยเฉพาะ ผู้ที่ชอบสายป่าสายลุยหรือว่ามอเตอร์ไซค์ ส่วนมากเพิ่นมาเพิ่นจะเป็นมอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆเนาะเพิ่นจะขับมอเตอร์ไซค์มานะ ที่ตีได้เข้าไปดูคลิปเพิ่นอะ เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆมากับแฟนนะคะแล้วก็รีวิวตามถนนหนทางนี่แหละค่ะเส้นทางผ่านน้ำหนาวมานี่แหละเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นประทับใจมากๆเพราะว่าถนนเมืองไทยแล้วก็วิวความเป็นธรรมชาติของเมืองไทย อุดมสมบูรณ์มากนะคะแล้วก็เห็นถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของ อยู่ที่เมืองไทยโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบูรณ์นี่บอกได้เลยว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยสดงดงามและก็น่ามาเล่นน่ามาเที่ยวนะคะเพิ่นก็รีวิวน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนผัวเมียเพิ่นเรียกว่า อะไรแฟนหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือแสดงให้เห็นถึงความสวยความงามและความชอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะทุกคนบางคนก็ชอบธรรมชาติหรือบางคนจะชอบความหรูหราอยู่ในเมืองหรือบางคนก็ชอบอยู่ตามชนบทอย่างตีเนาะก็เป็นสาวชนบทตีก็ต้องรีวิวถนนชนบทและความเป็นอยู่ของคนในชนบทนะคะแบบตามถนนต่างจังหวัดหรือว่าตามเขตชนบทเขตบ้านเขาเรียกว่าบ้านตีก็เรียกว่าบ้านนอกเลยเนาะทุกคนถ้าใครด่าตีว่าบ้านนอกตีก็ยอมรับนะเพราะว่าตีเป็นสาวบ้านนอกจริงๆโอเคนะคะคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษ